ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Marvel Future Fight นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับข้อควรระวังสำหรับมือใหม่นะในการเลือกดูคลิปของเกม Marvel Future Fight นะครับทำไมถึงมาทำคลิปนี้เพราะว่าผมเพิ่งลงคลิปตัวเลือกตัวละคร tier 3ไป แล้วผมก็ไปสังเกตเห็นว่า ในช่องของผมเนี่ยเมื่อไม่นานมาเนี่ยไม่ใช่ไม่นานสิตอนที่ช่วงที่ผมเลิกทำไปอ่ะมันค่อนข้างนานนะทำให้คลิปเก่ากับคลิปใหม่เนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากนะครับแต่ว่า patch มันต่างกันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้าคนหลงไปดู patch เก่าขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปัญหาได้นะและอาจจะไปเลือกตัวตาม patch เก่าอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบว่ามันอัปเดตไปค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งแล้วอ่ะอาจจะไม่ได้ไกด์เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยมาทำคลิปนี้ขึ้นมานะเพราะว่า ผมเห็นว่ามันค่อนข้างจำเป็นสำหรับมือใหม่ในการเลือกดูคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อแนะนำสัก2ข้อแล้วกันนะครับในการเลือกดูคลิปนะวิธีแรกก็คือวิธีการดู patch นะครับวิธีการดู patch ดูง่ายๆเลยนะครับก็คือ เวลาตอนเข้าเกมเนี่ยมันจะมีหน้าโหลดใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเวอร์ชัน patch อยู่ตรงมุมซ้ายด้านบนตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะบอกเวอร์ชัน patch ที่คุณเล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับแล้วก็ทุกคลิปถ้าเป็นช่องผมนะทุกคลิปที่ผมทำผมจะลงเวอร์ชัน patch ไว้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่ดูคลิปจากช่องของผมเนี่ยคุณก็จะรู้ patch ก่อนนะครับว่ามันเป็น patch ไหนผมแนะนำว่าควรจะดูก่อนทุกคลิปนะว่าไอคลิปที่คุณกำลังดูเนี่ยมันเป็น patch ไหนแล้วมันตรงกับ patch ปัจจุบันหรือเปล่านะครับอีกที่หนึ่งนะครับที่คุณสามารถดูเวอร์ชัน patch ได้ถ้าสมมติคุณดูด้านซ้ายบนไม่ทันนะครับก็มากดที่รูปฟันเฟืองนะครับแล้วก็กดไปที่ info นะครับมันก็จะมีเวอร์ชัน patch ขึ้นนะว่าตอนนี้เกมมันเป็นเวอร์ชันอันไหนนะครับ ลืมบอกวิธีการดู patch ไปนะครับการไล่ patch เกมนี้ไม่มีอะไรยากนะมันก็คือไล่ตั้งแต่1ไปจนถึง10อะไรประมาณนี้นะครับหลักๆที่ต้องดูก็จะเป็นเลข2ตัวแรกนะครับจะเป็น patch หลักนะส่วนตัวสุดท้ายจะเป็น patch ย่อยนะครับ มันก็จะไล่มาตั้งแต่ 1.0.0 ไล่มาจนถึง patch ปัจจุบันก็คือ 8.5.2 นะครับอันนี้ก็จะเป็น patch ปัจจุบันนะครับเวลาเขาอัพ patch เนี่ยเขาจะเพิ่มตัวเลขตรงกลางเป็นหลักนะครับอย่างเช่นสมมุติ patch ปัจจุบันเป็น 8.5.2 ใช่ไหมครับถ้าสมมุติเขาอัพ patch ในเดือนถัดไปเนี่ยก็จะเป็น 8.6.0 นะครับประมาณนี้พอจะเข้าใจเนาะพออัพ patch ถัดไปอีกเดือนนึงก็จะเป็น 8.7.0 อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติในเดือนนั้นๆมันมี patch ย่อยเพิ่มเติมเข้ามาก็อาจจะเป็น 8.6.1 8.6.2 เนี่ยแล้วแต่ว่ามันจะอัพกี่ครั้งนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ patch ย่อยนะครับหรือถ้าบางทีเนี่ยมันอัพเป็น patch ย่อยแต่ว่าเป็น patch ใหญ่หน่อยเนี่ยมันอาจจะขึ้นเป็น 8.6.5 อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการไล่ก็เหมือนการนับ 1 2 3 4 5 6 อะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆมันก็ดูไม่ยากหรอกนะครับเป็นการนับเลขปกติเนี่ยแหละแต่หลักๆเราจะโฟกัสแค่เลข2ตัวแรกนะครับส่วนตัวหลังเนี่ยจะเป็น patch ย่อยนะในส่วนของคลิปเนี่ยถ้าสมมติมันห่างกันสัก 2-3 patch อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังพอดูได้อยู่นะครับแต่ถ้าสมมติห่างกันแบบว่าตัวเลขตัวหนึ่งเลยอย่างเงี้ยผมว่าก็แนะนำว่าควรจะหา patch ใหม่ดีกว่านะครับอย่างเช่นสมมุติตอนนี้เป็น patch 8.5 แต่ถ้าสมมติคุณไปเจอคลิปประมาณ 7.5 อะไรเงี้ยซึ่งมันแบบห่างกันประมาณ10 patch ก็คือ10เดือนเลยนะ <laughs> ก็ควรจะพิจารณานิดนึงนะครับว่ามันไปต่อได้ไหมหรือว่าควรจะหาคลิปใหม่กว่านี้นะครับอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าสมมุติเป็น 8.3 กับ 8.5 อะไรเงี้ยมันก็ยังพอใกล้เคียงกันใช่ไหมประมาณเดือน 2 เดือนหรือว่า 3 เดือนอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ห่างกันมากนะครับสำหรับเวอร์ชัน patch ตรงนี้มันสำคัญยังไงนะครับมันสำคัญตรงที่ว่า patch ตรงนี้มันมีอัปเดตทุกเดือนนะครับทำให้บางที list หรือไกด์ตัวละครหรือการแนะนำในการปั้นหรือการเลือกซื้อยูนิฟอร์มเนี่ย ในบางคลิปเนี่ยมันอาจจะเก่าไปแล้วสำหรับเวอร์ชั่นใหม่นะครับบางตัวอาจจะตก meta ไปแล้วบางตัวอาจจะยังใช้ได้อยู่อะไรแบบนี้ทำให้ ผู้เล่นใหม่อาจจะสับสนได้นะหรือว่าเลือกปั้นตัวละครที่ผิดตัวได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำว่าเวลาดูคลิปเนี่ยควรจะดูให้มันใกล้กับ patch ปัจจุบันมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะดูช่องไหนก็แล้วแต่นะแต่ถ้าสมมติว่าคุณหาเวอร์ชันปัจจุบันไม่ได้จริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่ามันมีอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับการเช็ค list นะครับว่าตัวละครตัวนั้นมันยังเก่งอยู่หรือเปล่านะครับนั่นก็คือไกด์ของคุณ Cynicalex นะครับซึ่งเป็นไกด์ที่ผมใช้ดูเป็นประจำนะ ไกด์เนี้ยนะครับเขาจะมีอัปเดตทุกเดือนเลยนะทุก patch เลยนะครับแต่ว่า เวลา patch อัพใหม่ๆเนี่ยมันจะอัปเดตช้าหน่อยเพราะว่าเขาใช้เวลาเล่นกับตัวละครค่อนข้างนานนะครับกว่าเขาจะอัปเดต patch ให้มันเป็นเท่ากับเวอร์ชันปัจจุบันนะส่วนวิธีการดูก็ดูง่ายๆนะครับด้านซ้ายสุดนะครับจะเป็นตัวละคร meta หรือว่าเป็นตัวละครที่เก่งสุดนะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงด้านขวาสุดนะครับด้านขวาสุดจะเป็นตัวละครที่กากสุดนะครับส่วนช่องสุดท้ายตรงนี้นะครับ F2P Tier 2 God นี่ก็คือตัวละคร Tier 2ตัวแรกๆที่เขาแนะนำว่าให้มือใหม่ปั้นนะก็คือเป็นตัวละครแรกๆที่คุณควรจะมีอ่ะมันจะเล่นง่ายนะครับก็จะมีอยู่5ตัวนะแล้วไกด์นี้เนี่ยความดีงามไม่ได้จบที่การจัด rank นะครับแต่ว่าเขามีทุกอย่างให้คุณเลยนะไม่ว่าจะเป็นการกด combo นะครับการใส่เกียร์ CDP นะว่าตัวนี้ใส่เกียร์อะไรนะครับแล้วก็ชุดยูนิฟอร์มล่าสุดที่เขาใช้เนี่ยเป็นชุดไหนนะครับก็จะมีรูปให้ดูด้วยนะ ก็มีบอกเกือบหมดเลยนะครับแต่ว่าหลักๆที่ เขาจะอัปเดตตลอดก็คือตัวละคร tier 3 Awake แล้วก็ tier 4นะที่มันเป็นตัวละครที่ได้ใช้บ่อยๆนั่นแหละนะครับก็เรียกได้ว่าครบมากๆนะสำหรับไกด์อันนี้นะครับรวมไปถึงโหมดสำคัญอย่าง ABX ABL ก็มีอัปเดตให้นะครับแต่อันนี้เขายังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดให้นะก็ จริงๆมันก็ดูได้แหละเพราะว่ามันก็ต่างกันแค่ patch เดียวนะครับมันก็ยังพอดูได้อยู่นะก็จะเป็นเซตตัวละครที่ใช้ในการทำแต้มนะครับเขาก็มีบอกหมดเลยนะก็อันนี้คือความดีงามของไกด์อันนี้นะครับก็สามารถมากดดูได้เพื่อเป็นการเช็คไปในตัวสำหรับกับคลิปที่เราดูว่าเฮ้ยไอคลิปที่เราดูอยู่เนี่ยมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าประมาณนี้เป็นการเช็คได้นะครับส่วนข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นประเภทของคลิปที่ควรระวังเอาจริงๆผมพูดไปในข้อแรกแล้วแหละก็หลักๆก็ที่มันเกี่ยวกับตัวละครทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปแนะนำการปั้นตัวละคร คลิปแนะนำการเลือกตัวละครพวก tier 2 tier 3 Awake หรือว่าตัวละครตัวเติมอะไรแบบเนี้ยก็เกี่ยวทั้งหมดเลยนะครับอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวละครเกี่ยวกับการเลือกตัวละครเกี่ยวกับการปั้นตัวละครรวมไปถึงการซื้อชุดยูนิฟอร์มด้วยนะทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับก็เป็นคลิปที่ควรระวังนะว่าควรจะดูให้มันใกล้เคียงหรือว่าเป็น patch ล่าสุดให้มากที่สุดนะครับจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะฮะแต่สำหรับการเลือกซื้อยูนิฟอร์มเนี่ยมันจะเช็คง่ายกว่าการปั้นตัวละครนะครับวิธีการเช็คยูนิฟอร์มก็ง่ายๆเลยนะครับกดมาที่ตัวละครที่คุณอยากซื้อนะครับแล้วคุณกดเข้าไปที่สมุดตรงนี้นะฮะอย่างที่ผมเคยพูดไปว่ายูนิฟอร์มล่าสุดเนี่ยจะอยู่ล่างสุดเสมอนะครับชุดล่าสุดก็คือจะอยู่ล่างสุดเสมอนะครับอย่างกัปตันอเมริกาเงี้ยถ้าคุณไปดูคลิปเก่าเนี่ยมันก็จะแนะนำเป็นยูนิฟอร์มของฟินิกซ์นะครับหรือชุดนี้นะถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะแล้วก็แรงอยู่นะครับแต่ถ้าเทียบกับชุดปัจจุบันชุดปัจจุบันดีกว่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือเป็นการ checklist ยูนิฟอร์มได้นะว่าไอคลิปที่คุณดูเนี่ยกับยูนิฟอร์มเนี่ยมันอัปเดตตรงกันไหมหรือว่ามันไปไกลกว่านั้นแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวละครเนี่ยมันก็จะดูยากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าตัวไหนมาก่อนตัวไหนมาหลังหรือว่าตัวไหนเป็นตัวใหม่นะครับอันนี้ก็จะต้องระวังนิดนึงนะก็เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าไปเช็คจากไกด์ก็ได้นะครับว่าตัวละครที่ ช่องที่คุณไปดูเนี่ยที่เขาแนะนำเนี่ยมันยังเป็นตัวละคร meta อยู่หรือเปล่าประมาณนี้นะครับส่วนช่องที่ผมแนะนำในการดูก็จะเป็นช่องคุณ Cynicalex นั่นแหละที่ผม พูดถึงเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องเขานะครับแล้วก็รวมถึงไกด์ของเขาไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับแต่สำหรับใครที่ไม่อยากดูภาษาอังกฤษหรือว่าฟังภาษาอังกฤษไม่ออกอะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าหาช่องคนไทยดูนะครับที่เขาอัปเดตเรื่อยๆนะสำหรับช่องผมอาจจะมามาหายๆก็ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ของผมนะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาดูช่องผมก็ระวังไว้นิดนึงแล้วกันในเรื่องของ patch นะครับแต่จริงๆคุณไม่น่าจะหลง patch นะเพราะว่าทุกคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับเกม Marvel เนี่ยผมจะใส่ patch กำกับไว้เสมอนะทุกคลิปเลยนะครับไปดูได้เลยนะถ้าไหนมันเก่าไปก็อย่าไปดูนะครับส่วนคลิปที่ดูได้แบบว่าไม่ต้องระวังมากนะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบเกมนะเช่นพวกการใส่การ์ดใส่เกียร์ใส่เซตหิน ใส่แร่อูรูอะไรแบบนี้มันจะเป็นพื้นฐานเดิมๆอยู่นะครับบางอย่างอาจจะมีเพิ่ม option เพิ่มเติมเข้ามานั่นนู่นนี่นะแต่ว่าโดยหลักการพื้นฐานเนี่ยการเลือกใส่ของเนี่ยมันยังเหมือนเดิมอยู่สามารถดูได้นะครับถ้าให้แนะนำจริงๆก็เอาให้มันใกล้เคียงกับ patch ล่าสุดมากที่สุดแล้วกันนะอันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำนะครับในการดูคลิปนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากใครมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับและหากใครมีอะไรเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนแล้วเจอกันนะฮะ